ตอนนี้ประเด็นที่กำลังพูดถึงกันนั่นก็คือแรงงานพม่านะคะที่กำลังทะลักเข้าไทย โดยล่าสุดค่ะ ในการประชุมอาเซียนทางด้าน UN หรือสหประชาชาติ ก็ได้มีการพูดถึงปัญหาที่มีอยู่ในพม่า โดยทางด้านผู้เชี่ยวชาญของ UN หรือว่าสหประชาชาติ ได้เรียกร้องให้ทั่วโลกนั้นออกมารับฟัง โดยล่าสุดค่ะสื่อต่างชาติ AFP ได้บอกว่ามีความพยายามจากทั่วโลกที่จะพิจารณาความขัดแย้งเกี่ยวกับเมียนมา แต่ก็ยังไม่ได้ผลอย่างชัดเจน โดยทางด้านผู้เชี่ยวชาญของสหประชาชาติ ก็ได้ออกมาเรียกร้องให้ผู้นำของประเทศต่างๆ จะต้องออกมาดำเนินการ ซึ่งทางด้านทอมแอนดรูผู้รายงานพิเศษของสหประชาชาติหรือ UN ค่ะ ก็ได้ออกมาพูดถึงแล้วก็อธิบายสถานการณ์ของพม่าในปัจจุบันนี้ บอกว่ามีผู้คนมากกว่า 3 ล้านคน ต้องพลัดถิ่นจากเหตุการณ์ความไม่สงบในประเทศที่อยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมา ซึ่งความขัดแย้งในครั้งนี้ได้ถูกหยิบยกขึ้นมาหารือในการประชุมผู้นำประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่จัดขึ้นในนครหลวงเวียงจันทน์สปป.ลาว โดยบรรดาผู้นำก็ได้เรียกร้องให้พม่านั้นดำเนินการอย่างเป็นทางการ โดยล่าสุดค่ะแอนดรูก็ได้ออกมาเรียกร้องให้มหาอำนาจระดับภูมิภาคและระดับโลกใช้มาตรการเกี่ยวกับการเงินและการค้าเพิ่มเติม โดยแอนดรูได้เรียกร้องว่ามีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีการดำเนินการในระดับนานาชาติ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะก็ได้มีเรื่องราวว่าทางสหประชาชาติเนี่ยได้พูดถึงเมืองไทยว่าให้รับผู้ที่กำลังลี้ภัยจากเมียนมาที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทย และจะต้องให้สิทธิเสรีภาพครบทุกอย่าง ซึ่งสำหรับการประชุมอาเซียนในครั้งนี้นะคะ ทางด้านผู้เชี่ยวชาญของสหประชาชาติ ก็บอกว่าปัจจุบันการตอบสนองของนานาชาติ ชัดเจนว่ายังไม่ได้ผล ซึ่งกังวลว่าเหตุการณ์ในเมียนมานั้น จะกลายเป็นเรื่องในโลกที่คนส่วนใหญ่นั้นมองไม่เห็น พร้อมกับเรียกร้องให้มีการดำเนินการ และสำหรับล่าสุดนะคะในประเทศไทยก็มีความกังวลกัน ว่าอาจจะเกิดวิกฤตแรงงานข้ามชาติ เพราะว่ามีแรงงานกว่า 2 ล้านคน อาจจะหลุดออกจากระบบ เนื่องจากปัจจุบันนี้มีข้อกำหนดกฎกติกาที่ไม่เอื้อต่อความเป็นจริง โดยล่าสุดค่ะ ทางด้านผู้ประสานงานเครือข่ายองค์กรด้านประชากรข้ามชาติ หรือ MWG ก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับมติคณะรัฐมนตรีล่าสุด ในการจดทะเบียนแรงงานข้ามชาติ ที่มีสถานะไม่ถูกต้องตามกฎหมาย ทั้งกลุ่มที่ต้องขึ้นทะเบียนใหม่ และกลุ่มที่จะต้องต่ออายุ ซึ่งใบอนุญาตทำงานของต่างด้าวที่ถือหนังสือเดินทาง หรือว่าเอกสารใช้แทนหนังสือเดินทางตามมติครม.
ในลักษณะที่เป็น MOU แต่ว่ามีส่วนหนึ่งค่ะ ที่เขาบอกว่าเป็นเรื่องที่น่ากังวลอย่างยิ่ง นั่นก็คือประเด็นของกลุ่มต่อใบอายุทำงาน ที่อยู่ที่วิธีการตามมติครม.ที่ระบุให้ดำเนินการในลักษณะ MOU นั่นคือการนำเข้าคนงานใหม่ โดยให้แจ้งบัญชีรายชื่อ หากได้รับอนุญาตก็จะต้องเดินทางกลับไปประเทศต้นทาง หรือว่าตามจุดที่กรมการจัดหางานกำหนด ซึ่งในกรณีนี้ที่เป็นแรงงานพม่าที่มีอยู่ในเมืองไทย มีอยู่จำนวนอยู่ที่ประมาณ 2 ล้านคน หากกรมการจัดงานเลือกใช้วิธีที่ให้แรงงานเดินทางกลับ หรือว่าไปดำเนินการที่ชายแดน อาจจะเป็นเรื่องที่ยุ่งยากในปัจจุบัน เพราะว่าการที่จะส่งคนงานจำนวนมากไปอยู่ที่ชายแดนหรือว่ากลับไปประเทศ ปัจจุบันนี้ค่อนข้างจะยุ่งยาก และอาจจะไม่สามารถดำเนินการได้ทันตามกำหนดเวลา โดยจะต้องไปติดต่อประสานงานกับกรมแรงงานต้นทางด้วยตัวเอง โดยที่ผ่านมานั้นปกติแรงงานพม่าก็มักจะมีปัญหาในเรื่องของแรงงานและการเกณฑ์ทหาร โดยส่วนใหญ่นั้นก็อยู่ในวัยที่เกณฑ์ทหาร หากต้องกลับไปติดต่อกับรัฐบาล ก็ไม่รู้ว่าจะสามารถกลับมาทำงานที่เมืองไทยได้หรือไม่ และนอกจากนี้ค่ะ ในส่วนของกรณีที่รัฐบาลเมียนมากำหนดให้แรงงานจะต้องส่งเงินกลับบ้าน 25% แล้วก็จะต้องเสียภาษีอีก 2% และต้องมีหลักฐานที่แสดงว่าจ่ายภาษีหรือว่าโอนเงินกลับบ้านไปแล้ว และถ้าไม่มีการดำเนินการก็จะไม่ต่อหนังสือเดินทางให้ หรือจะไม่ออกหนังสืออนุญาตให้ ซึ่งทำให้แรงงานส่วนใหญ่กังวลใจ และคิดว่าเรื่องแบบนี้อาจจะทำให้เกิดปัญหาได้ โดยทางด้านผู้ประกอบการที่เป็นนายจ้างไทยนะคะ บอกว่าตอนนี้นั้นมีความกังวลอย่างยิ่ง เกี่ยวกับการจัดการแรงงานพม่าที่มีจำนวนมาก และต้องเดินทางไปติดต่อ ขณะที่ระยะเวลาที่กำหนดนั้นค่อนข้างสั้น เพราะว่าจะต้องมีการยื่นเอกสาร รอให้ทางต้นทางแจ้งกลับมาภายในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ปี 2568 ซึ่งจนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังไม่มีกฎประกาศออกมา โดยเขาบอกว่าระยะเวลาที่เหลือเพียงแค่ 4 เดือน จะต้องทำให้เรียบร้อยกับจำนวนแรงงานต่างด้าว โดยเฉพาะแรงงานพม่ากว่า 2 ล้านคน หากทำทุกอย่างล่าช้าก็จะทำให้ไม่ทันการ และแรงงานทั้งหมดก็จะอยู่ในเมืองไทยในฐานะผู้ที่เข้ามาแบบไม่ถูกต้อง และหลังจากนั้นก็จะมีความกังวลใจว่าหากเกิดวิธีการแบบนี้ก็จะมีแรงงานพม่าจำนวนมากหลุดออกจากระบบไปเป็นแรงงานที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมาย นอกจากนี้ค่ะเขาบอกว่ายังมีกลุ่มพม่าอีกกลุ่มหนึ่งที่จะต้องทำเอกสาร 4I เขาบอกว่ากลุ่มนี้มีจำนวนมากเหลือเกิน อยู่ที่ประมาณ 600,000 กว่าคนในปัจจุบัน โดยล่าสุดค่ะได้ดำเนินการไปแล้ว 400,000 คน ยังขาดอีก 200,000 กว่าคน ซึ่งทุกอย่างจะต้องดำเนินการให้เสร็จสิ้นภายในเดือนตุลาคมนี้ หากไม่ทันเวลาแรงงานที่เหลือก็จะกลายเป็นผู้ที่อยู่แบบไม่ถูกต้องตามกฎหมาย และยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญนั่นก็คือการทำบัตรสีชมพูค่ะ เขาบอกว่าปัจจุบันนี้แรงงานพม่าที่อยู่ในเมืองไทย คือคนที่จะต้องทำบัตรสีชมพู ซึ่งมีทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ 800,000 คน ซึ่งไม่ใช่มีเฉพาะชาวเมียนมาเท่านั้น ยังมีชาวลาว กัมพูชา และเวียดนาม แต่ว่าทำไปได้เพียงครึ่งเดียวเท่านั้น ซึ่งตามที่ประเมินเอาไว้น่าจะยังไม่เรียบร้อย เพราะฉะนั้นนี่คือโอกาสที่นายจ้างอาจจะมีแรงงานที่เข้ามาแบบไม่ถูกกฎหมาย แล้วก็อ้างว่ายังไม่สามารถทำเอกสารได้ทันเวลา เพราะฉะนั้นจะต้องมีการตรวจสอบอย่างเร่งด่วน นอกจากนี้ค่ะทางด้านผู้ประสานงานยังได้กล่าวว่ามีข้อเสนอสำหรับกลุ่มแรงงานพม่าที่ทำเอกสารไม่เรียบร้อย ว่าจะมีการขยายระยะเวลาไปจนถึงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ปี 2568 เนื่องจากเกรงว่าระยะเวลาที่สั้นจะทำให้มีแรงงานจำนวนมากหลุดออกจากระบบ ส่วนคนที่เข้ามาจดทะเบียนกลุ่มใหม่ก็จะต้องรอความชัดเจน หากขั้นตอนยังยุ่งยากอยู่เหมือนเดิม หรือว่ามีปัญหาก็จะทำไม่ทัน และทำให้แรงงานจำนวนมากอาจจะต้องหลุดจากระบบไปอย่างถาวร นอกจากนี้ค่ะยังมีปัญหาหลักๆที่เป็นเกี่ยวกับแรงงานพม่าที่อยู่ในไทย นั่นก็คือปัญหากลุ่มผู้ติดตาม หรือว่าบุตรของแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาทำงานในเมืองไทยนั่นเอง เขาบอกว่าปัญหาที่ผ่านมาคือระบบจดจะมีความไม่ชัดเจน จะให้นายจ้างไปยืนยันกับทางจัดหางานว่ามีผู้ติดตามกี่คน ซึ่งนายจ้างส่วนใหญ่ก็ไม่ไปยืนยันค่ะ ทำให้ผู้ติดตามนั้นมีจำนวนมาก แทนที่จะได้อยู่อาศัยแล้วก็ได้เรียนตามพ่อแม่ เพราะว่าสถานการณ์ในเมียนมาปัจจุบันนั้นไม่ค่อยดีนัก แต่ว่าผู้ติดตามก็ไม่สามารถไปแสดงตัวได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะมีปัญหาที่กลุ่มพ่อแม่กลุ่มเดิม จะต้องต่อเรื่องระยะเวลาการทำงานในเมืองไทยให้ถูกต้องเรียบร้อยซะก่อน โดยล่าสุดค่ะได้มีการสัมภาษณ์แรงงานชาวเมียนมาที่อยู่ในจังหวัดแม่สอด เขาบอกว่าแรงงานเนี่ยมีข้อกังวลในหลายๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นคนที่ไปทำงานแถวกรุงเทพหรือว่าในจังหวัดชลบุรี ต้องเดินทางกลับมาที่ชายแดน ซึ่งระหว่างทางนั้นอาจจะมีเหตุการณ์ไม่คาดฝัน และหากไม่มีหลักฐานแสดงการจ่ายภาษีให้กับรัฐบาลพม่า ก็เป็นกังวลว่าอาจจะถูกปรับย้อนหลัง และการขึ้นทะเบียนก็ต้องจ่ายเงินถึง 12,000 ถึง 30,000 บาท เพราะว่านายหน้าก็เริ่มจะมีการเก็บเงินเพิ่ม คนละประมาณ 5,000 ถึง 10,000 บาท นอกจากนี้ยังมีค่าใช้จ่ายในการเดินทางอยู่ที่ประมาณ 2,000 ถึง 3,000 บาท รวมค่าทำเอกสาร ค่าจองคิว ค่ากรอกเอกสาร ค่ากรอกข้อมูล เพราะว่าพวกเขาเป็นแรงงานกรอกข้อมูลเองก็ไม่ถูกต้อง ก็เลยต้องพึ่งพาให้เจ้าหน้าที่นั้นกรอกให้ เพราะฉะนั้นเนื่องจากสถานการณ์ในเมียนมาปัจจุบันนี้ไม่ค่อยดีนัก ก็อาจจะทำให้แรงงานพม่าส่วนใหญ่จะต้องอยู่ในเมืองไทยต่อแบบไม่ถูกกฎหมายเพิ่มมากขึ้น